คลื่นลมกำลังแรงบริเวณชายหาดสมิหลาจังหวัดสงขลายังพัดเข้าฝั่งต่อเนื่องตลอดเวลาทำให้ชาวบ้านและนักท่องเที่ยวเป็นห่วงว่านางเงือกทองซึ่งเป็นสัญลักษณ์สำคัญของแหลมสมิหลาจังหวัดสงขลาจะได้รับความเสียหายเนื่องจากปีนี้บริเวณดังกล่าวปะทะกับคลื่นลมและน้ำทะเลหนักกว่าทุกปี ขณะเดียวกันศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกประกาศว่าช่วงวันที่ สิบห้าถึงสิบแปด มกราคมนี้บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีคลื่นลมแรงฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส จึงขอให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและลมกระโชกแรงซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก โดยบริเวณอ่าวไทยทะเลจะมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ขอให้ประชาชนที่อาศัยบริเวณชายฝั่งระวังอันตรายจากคลื่นที่ซัดเข้าหาฝั่งส่วนชาวเรือควรเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือและเรือเล็กควรงดออกจากฝั่ง